ชื่อเด็กหญิงจินภัสเจริญสุภกิจ ชื่อเล่นว่าน้องต้นข้าวค่ะ หนูจะมาเล่านิทานเรื่องเจ้าหนอนตาโตกับน้องค่ะ
ค่ะ
เรื่องเจ้าหนอนตาโต เช้าวันหนึ่งมีเจ้าหนอนตาโตจะกำลังไปเอาใบไม้อ่อน พอดีเขาตกใบไม้อ่อนแล้วมีพ่อพ่อลูกแม่ลูกพ่อแม่ลูกพ่อพ่อนกแม่นกแล้วก็ลูกนกบินผ่านมา ลูกนกเป็นคนคาบ และลูกนก คาบเจ้าหนอนตาโตมาเล่นเล่นเป็นเพื่อน เขาเล่นกับมันนิดนึง เช้าวันต่อมาเขาก็กินกินกินแล้วก็นอน เช้าวันต่อมาเขาก็กินกินกินแล้วก็นอน เช้าวันต่อมาเขาก็กินแล้ว ตอนหนึ่งเขาก็หันหน้า นิดนิดไปหา เจ้านก แล้วเขาก็กินต่อ ข้ามวันหนึ่งเขาก็เอาใยมาทำเป็นผ้าห่ม แล้วเขาก็นอนดูพระจันทร์ เช้าวันต่อมา เขาออกจากใจไม่ได้ ลูกนกจะขี้ออกให้ แต่เขาก็ยังไม่กล้า เขาก็ออกจากดักมาได้ แล้วพอพอวิ่งไล่จับกันหรือยัง ข้าคงวิ่งไปไม่ได้หรอก เรื่อง เจ้าหนอนตาโต เป็นไข่ก่อน แล้วก็เป็นเจ้าหนอนตาโตเล็ก และเขาอ่ะ แล้วก็กลายเป็นดักแด้ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปีนภัสเจริญสุภกิจ หนูชื่อเล่นว่าน้องต้นข้าวค่ะ หนูจะมาเล่านิทานเรื่อง หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ
โชว์รูปเล่มหนังสือด้วยค่ะ
โชว์รูปเล่นหนังสือได้ค่ะ
โอเค เริ่มค่ะ
เริ่มค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ พ่อบอกว่าหนูหน้าเหมือนแม่มากกว่าพ่อ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ หนู หนูใส่กระโปรงทั้งกางเกงได้ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ หนูไว้ผมยาวหรือผมสั้นก็ได้ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ หนูช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ พ่อบอกว่าแม่บอกว่าหนูชอบสีอะไร ชอบสีเขียว แต่เพื่อนๆหนูชอบสีชมพูค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ แม่บอกแม่กับพ่อบอกว่าให้ช่วยเหลือตัวเองและเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ หนูชอบเวลาพ่อกับแม่จุ๊บค่ะ สวัสดีค่ะ หนูเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ พ่อกับแม่บอกว่ารักเด็กผู้หญิงคนนี้มากที่สุดในโลกค่ะ หมดแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ